ในวันนี้เนี่ยอาภาพก็จะมาสอนตั้งแต่พื้นฐานเริ่มแรกอาภาพก็จะเริ่มสอนตั้งแต่ การปฏิบัติธรรมที่เป็น เบื้องต้นที่สุดก่อนที่เรียกว่า กรรมฐานเนี่ยซึ่งแบ่งออกเป็นสองฝ่ายที่เรียกว่าสมถะกับวิปัสสนาเพื่อให้เข้าใจพื้นฐานของการปฏิบัติธรรมแล้วจากนั้นเมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของการปฏิบัติธรรมเราจะสามารถต่อยอดจากสิ่งเหล่านี้ออกไปได้อีกไกลในเรื่องของจิตในเรื่องของกรรมหรือแม้แต่ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามเมื่อเราเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยเราจึงจะสามารถต่อยอดสิ่งเหล่านี้ไปได้ดังนั้นเนี่ย พื้นฐานการปฏิบัติธรรมจึงจำเป็นอย่างยิ่งต่อผู้ที่จะ ทำความเข้าใจหรือเข้าสู่ธรรมที่มัน จะละเอียดขึ้นเนาะคุณยิมเนาะซึ่งการเข้าใจคำว่าสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นหลักพื้นฐานสำคัญของของจิตว่าเมื่อเราเข้าใจคำว่าสมถะเมื่อเราเข้าใจคำว่าวิปัสสนาการปฏิบัติธรรมของเราเมื่อเราไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าจิตมันมาถึง มาถึงสภาวะธรรมอะไรจิตจะทำอะไรต่อไปและจิตจะ เข้าสู่สภาวะไหนต่อไปมันเป็นการทำให้พื้นฐานของจิตมันมั่นคงมากพอซึ่งในวันนี้เนี่ยจะได้พูดถึงในส่วนของฝ่ายสมถะก่อนแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในรายการธรรมาจารย์ของเราภาพเคยบอกว่าคุณโยมการปฏิบัติธรรมในโลกนี้เนี่ยมันมีการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะปฏิบัติธรรมสายไหนก็แล้วแต่ พระพุทธเจ้าแบ่ง การปฏิบัติธรรมออกเป็นเพียงแค่สองลักษณะนะคุณโยมนะซึ่งในคำจำกัดความเนี่ยมันมันมักจะใช้คำว่ากรรมฐาน ส่วนใหญ่มันเรามักจะได้ยินคำนี้บ่อยคุณโยมคำว่ากรรมฐาน ซึ่งคำว่ากรรมฐานนะมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น คำที่ค่อนข้างจะ กว้างเนาะคุณโยมเนาะซึ่งคำว่ากรรมฐานเนี่ยมันก็รวบรวมเอาการปฏิบัติธรรมทุกๆทุกๆรูปแบบรวมอยู่ในคำว่ากรรมฐานนะคุณโยมนะซึ่งกรรมฐานเนี่ยมันก็จะออกแบ่งออกเป็นสองลักสองสายหรือสองลักษณะก็คืออันที่หนึ่งการปฏิบัติธรรมแบบที่หนึ่งคือปฏิบัติธรรมแบบสมถกรรมฐานอันนี้สมถกรรมฐานคุณโยมนะส่วนอันที่สองเรียกว่า วิปัสสนากรรมฐานการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติธรรมสายไหนก็แล้วแต่คุณโยมมันก็จะนำเข้ามาสู่ มันนำจะจะนำเข้ามาสู่เพียงแค่สองหัวข้อนี้เท่านั้นคือหนึ่งปฏิบัติในแบบสมถกรรมฐานหรือปฏิบัติธรรมแบบวิปัสสนากรรมฐานซึ่งในสมถะเนี่ยคุณโยมคำว่าสมถกรรมฐานก็คือ แปลออกมาเหมือนเหมือนเหมือนครูบาอาจารย์ท่านแปลก็คือคำว่าอุบายสงบใจเนี่ย คำว่าอุบายสงบใจในที่นี้คุณโยม มันก็คือการทำจิตให้สงบนั่นเอง ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการใดก็แล้วแต่คุณโยมนะ เป้าหมายของการปฏิบัติสมถกรรมฐานก็คือการทำจิตให้มันสงบลงด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งก็ได้ ซึ่งพระเจ้าก็ได้สอนใน กรรมฐาน สี่สิบ กองว่า เราจะใช้วิธีไหนก็ได้หมดเลยคุณโยมในกรรมฐานทั้ง สี่สิบ กองเนี่ยเพื่อทำให้จิตของเรานิ่งลงให้ได้ก่อน แล้ว เราก็จะค่อยมาลงรายละเอียดว่าทำไมเราต้องทำจิตให้มันสงบลง การที่จิตมันสงบลงมันจะ ทำให้จิตของเราเห็นธรรมได้ได้ยังไงนะ ซึ่งในในเบื้องต้นเนี่ยคุณโยมเหมือนที่เราเคยเข้าใจกันก็คือว่า ในลำดับแรกที่ภาพเคยบอกว่าคุณโยมจิตดั้งเดิมของเราที่เป็น จิตบริสุทธิ์เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นพลังงานที่ละเอียดลงไปแบบ แบบที่ท่านเรียกว่าไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างเป็นเพียงแค่พลังงานอย่างหนึ่งเท่านั้นซึ่งไอ้จิตที่เป็นพลังงานตัวนี้เนี่ยคุณโยม มันจะมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นตัวผู้รู้อยู่โดยธรรมชาติของมันซึ่งตัวผู้รู้โดยธรรมชาติของจิตดั้งเดิมนะที่เราเรียกว่าจิตในเนี่ย มันจะส่งกระแส ตัวผู้รู้ออกไปทุกทิศทุกทางออกไปทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่เพียงแค่สี่ทิศแปดทิศทุกทิศทุกทางในในในทรงทรงกลมของพลังงานจิตวิญญาณเนี่ยนั้นนั้นเมื่อจิตมันส่งออกไปทุกทิศทุกทางแล้วเนี่ยอันนี้ยังเป็นจิตบริสุทธิ์เนาะเพราะจิตบริสุทธิ์ที่ตัวผู้รู้ส่งกระแสออกไปเป็นเส้นตรงเนี่ยยิ่ง ยิ่งกระแสนั้นบริสุทธิ์เท่าไหร่เส้นนั้นก็จะยิ่งตรงมากเท่านั้นแต่ถ้า กระแสตัวผู้รู้ที่ออกจากจิตวิญญาณเนี่ยไปถูกหรือกระทบกับอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้กระแสที่ส่งออกจากจิตผู้รู้เนี่ย สมมุติว่าเรามี กิเลสครอบจิตของเราไว้ เรามีอัตตาครอบจิตของเราไว้เมื่อกระแสตัวผู้รู้ที่บริสุทธิ์ตัวนี้คุณโยมมากระทบกับ กิเลสกระทบกับอัตตาหรือกระทบกับอวิชชาเนี่ย มันจะเปลี่ยนกระแส ไอตัวอัตตาของเราจะเปลี่ยนกระแสที่มันตรงอยู่เนี่ยให้มันเป็นกระแส ที่มีลักษณะโค้งขึ้น ดังนั้น กระแสที่มันบริสุทธิ์เนี่ยเมื่อถูกห่อหุ้มด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานหรืออวิชชาต่างๆมันทำให้กระแสมันถูกเปลี่ยนไป ทีนี้เมื่อกระแสมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคุณโยม จิตของเราที่เคยบริสุทธิ์เนี่ยกว่าที่จิตของเราจะมีสังขารเนี่ยคุณโยมนะจิตของเราถูกห่อหุ้มด้วยเขาเรียกว่า กิเลสตัณหาต่างๆมากมายมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะคุณโยมเนาะแต่จิตของเรายังไม่มีสังขารที่เป็นสังขารหยาบนะ ต่อเมื่อจิตของเราถูกห่อหุ้มหนาเข้าหนาเข้าหนาเข้าคุณโยม กิเลสในจิตมันเริ่มเยอะขึ้นมันเริ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยจิตจึงปรุงแต่งสิ่งที่เรียกว่าสังขารขึ้นมา ครอบจิตอีกทีหนึ่งก็คือเริ่มเป็น อ่า เริ่มเป็น เริ่มเป็นคนนะคุณโยมนะคือเมื่อจิตเมื่อจิตถูกห่อหุ้มอย่างนี้ จิตจะสร้างสังขารขึ้นมา จิตจะสร้างสังขารขึ้นมาซึ่งสังขารที่เกิดขึ้นเนี่ย อ่ามันเป็นผลผลพวงของ กระบวนการทำงานของจิตที่ถูกกิเลสเข้ามาหุ้มจึงสร้างสังขารขึ้นมาทีนี้มีสังขารเฉยๆยังไม่เท่าไหร่นะคุณโยมนะถ้ามีสังขารเฉยๆเปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือน เหมือนก้อนเนื้อที่วางอยู่บนเขียงก็ ไม่ทำอะไรไม่ได้ก็เพียงแค่มีสังขารคุณโยมแต่ทีนี้เนี่ยกิเลสเนี่ยมันมันมันฉลาดการปรุงแต่งของจิตเนี่ยมันฉลาดมากไปกว่านั้นเมื่อจิตมันสร้างสังขารขึ้นมามันสร้างอีกตัวหนึ่งตามขึ้นมาคือสิ่งที่เราเรียกว่าจิตสังขาร ทีนี้จิตสังขารเนี่ยอยู่ตรงไหนของสังขารคุณโยมในเมื่อจิตในเนี่ยแต่ภาพไม่ได้บอกว่าจิตในเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเนี่ยคุณโยมนะแต่ภาพเพียงแค่เปรียบเทียบให้ให้คุณโยมเห็นว่าจิตในเนี่ยมันถูกสังขารห่อหุ้มไว้ดังนั้นเมื่อถูกสังขารห่อหุ้มจิตในของเรามันจึงอ่อนกำลังลงและไม่ค่อยปรากฏให้เราได้เห็นและสิ่งที่กิเลสมันสร้างขึ้นมาแทนที่จิตในของเราและดันเด่นชัดขึ้นกว่าจิตในของเราคืออะไรคุณโยม จิตสังขารแล้วจิตสังขารอยู่ส่วนไหนคุณโยม เมื่อมีสังขารเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามสังขารเนี่ยที่เราเคยได้ยินบ่อยๆมันถูกเรียกว่าอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกคุณโยมเคยได้ยินคำนี้นะคำว่าอายตนะภายในและคำว่าอายตนะภายนอก สิ่งที่อาภาพพูดถึงก็คือว่าเมื่อจิตมันสร้างสังขารหรือปรุงสังขารขึ้นมาแล้วเนี่ย มันสร้างอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้สังขารนี้มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบก็คือประสาทสัมผัส กี่อย่างคุณโยมห้าอย่างหนึ่งตา สองหู สามจมูกสี่ลิ้น ห้ากายเนี่ยกายที่เป็นเนื้อหนังมังสาของเราและก็อันที่หกคือ ใจ ใจเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเข้าใจว่าเป็นหัวใจจริงๆแล้วใจใจที่เป็นส่วนของสังขารเนี่ยมันคือทุกส่วนของประสาทสัมผัสนะคุณโยมนะ ดังนั้นเมื่อมันมีจิตสังขารและมีตัวรับของจิตสังขารเกิดขึ้นคือมีตัวรองรับการทำงานของจิตสังขารเกิดขึ้นคุณโยม ทีนี้ เมื่อมันมีตัวรองรับจิตสังขารเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวที่มันรู้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่การรู้โดยจิตในมันเป็นการรู้โดยจิตสังขารการรู้โดยจิตสังขารคืออะไรคุณโยม เมื่อมีตาใช่ไหม ก็มี รูปภายนอกเนี่ย รูปนี้กระทบกับตา ก็เกิดการเห็น จิตเกิดที่ตา เมื่อมีเสียงเกิดขึ้น กระทบกับหูจิตเกิดที่หู อันนี้จิตสังขารนะ เมื่อมีกลิ่น เกิดขึ้น กลิ่นกระทบกับจมูกจิตก็เกิดที่จมูก เมื่อมีรสเกิดขึ้นคุณโยมรสกระทบกับลิ้น จิตก็เกิดที่ลิ้น และเมื่อมี อาการต่างๆอาการต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย แล้วกระทบกับ ผิวหนังจิตก็เกิดที่ผิวหนังดังนั้น ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆคำว่าจิตสังขารก็คืออะไรคุณโยมจิตสังขารคือส่วนที่เป็นประสาทสัมผัสของเราแทบจะทั้งหมดอันนั้นแหละเรียกว่าจิตสังขารดังนั้นถ้าคุณโยมไปรู้สึกตรงไหนจิตสังขารก็เกิดตรงนั้นแล้วทีนี้เนี่ยเราจะเข้ามาสู่คำว่าสมถกรรมฐานเกี่ยวข้องอะไรกับที่ภาพอธิบายมาทั้งหมดนี้ โดยปกติเนี่ยคุณโยม ตัวรู้ที่มันรู้ออกไปอยู่ทุกวันนี้เนี่ยคุณโยมมันรู้อะไรบ้างหนึ่ง รู้รูปใช่ไหมสองรู้กลิ่นสามรู้รสสี่รู้เสียงห้ารู้อาการหกรู้อารมณ์ที่เกิดกับใจอารมณ์เนี่ยกระทบกับความความรู้สึกภายในนะคุณโยมนะความรู้สึกภายในคืออะไรคือสมองของเรานั่นแหละรู้สึกต่ออารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ทีนี้เราจะทำสมถะให้เกิดขึ้นยังไงถ้าเรายังอยู่กับอายตนะเหล่านี้คุณโยม เมื่อสิ่งเหล่านี้มันกระทบกันแล้วเนี่ย ไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรืออารมณ์เกิดขึ้นนะคุณโยมนะ การรู้เหล่านี้เนี่ยมันอ่ามันเรียกว่าการรู้โดยการรู้โดยจิตที่ไม่เกิดปัญญาคือรู้เฉยๆนะคุณโยมรู้รสนะคุณโยมรู้ว่าภาพเห็นภาพคุณโยมรู้ว่าได้ยินเสียงคุณโยมรู้ว่ามีกลิ่นเกิดขึ้น แต่ปัญญาไม่เกิดเพราะอะไรคุณโยม มันเป็นการรู้โดยไม่ได้เจาะจงเป็นการรู้โดยไม่ได้จดจ่อเข้าไปมันจึงเรียกว่าภาวะรู้ด้วยจิตธรรมชาติเฉยๆมันจึงไม่เกิดอะไรขึ้นเลยดังนั้นเราจะทำยังไงให้ให้ให้มันเกิดกระบวนการการพัฒนาจิตขึ้นคุณโยมก็คือ เราจะเพิ่มคำคำหนึ่งเข้ามาก็คือคำว่าสติ สตินี้ถ้าแปลก็หมายความว่าสติคือความระลึกได้ ดังนั้นความคำว่าความระลึกได้เนี่ยมันต้องระลึกก่อนถึงจะรู้ได้ ถ้าไม่ระลึก จิตก็ จิตก็รู้ไม่ได้ดังนั้นสติจึงเป็นเรื่องของสังขาร แล้วทีนี้พอสติมันเกิดขึ้นคุณโยมมีสติอย่างเดียวไม่พอนะสติเพียงแค่ตัวตัวระลึกคือตัวบังคับให้รู้นะ เป็นเป็นตัวที่บังคับให้จิตมันรู้เหมือนอย่างคุณโยมกำลังเจริญภาวนาแล้วคุณโยมบริกรรมเนี่ยคุณโยมต้องตั้งใจบริกรรมก่อนจิตถึงจะรู้ว่าเรากำลังท่องคำบริกรรมอยู่ถ้าคุณโยมไม่ตั้งใจบริกรรมคุณโยมก็จะไม่รู้คำบริกรรม เหมือนเราเดินจงกรมอยู่เนี่ยเราก็ต้องตั้งใจตั้งใจหรือคำว่าสติเนี่ยเอาสติไปจดจ่ออยู่กับการเดิน ยกหนอย่างหนอเหยียบหนออันนี้เรียกว่าสติสติระลึกก่อนถึงจะรู้คำว่าสติคือคำสติคือการระลึกไม่ใช่ตัวรู้นะดังนั้นสติจึงเป็นเรื่องของสังขารที่เราทำสติให้มันเกิดขึ้นเป็นการฝึกให้จิตสังขารมันระงับลงไปหรือให้จิตสังขารมันอ่อนกำลังลงไปเพื่อที่เราจะได้เข้าถึงจิตวิญญาณโดยแท้จริง นั้นสติที่เราเคยได้ยินบ่อยๆเนี่ยมันมาพร้อมกับคำคำหนึ่งที่เรียกว่าสัมปชัญญะ สติแปลว่าความระลึกได้ สัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัว ดังนั้นไอ้ความรู้ตัวตัวเนี้ยมันเรียกอีกคำหนึ่งได้ว่า ปัญญา ปัญญาแต่ปัญญาที่เกิดในขณะที่มาพร้อมกับสติเนี่ยมันเป็นปัญญาของสังขารอยู่นะคุณโยมนะ ปัญญาตัวนี้มันจำเป็นไหม ปัญญาตัวนี้มันจำเป็นเพราะถ้าปัญญาตัวนี้มันเกิดในขณะที่ เรากำลังจดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ย ปัญญาตัวนี้มันจะทำให้จิตสังขารมันถูกระงับลง หรือจิตสังขารมันอ่อนกำลังลงเพื่อที่จะได้เข้าถึงจิตวิญญาณดั้งเดิมนั่นเอง ทีนี้สองตัวนี้มันต้องมาคู่กัน สติคำว่าจดจ่อ สติคือการจดจ่อ สติคือความระลึกได้ จดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดก็ได้คุณโยมเนี่ย รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรืออารมณ์ จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ ได้หมดในกรรมฐานทั้งสี่สิบกอง เมื่อจิตของเรากำหนดหรือมองลงไปที่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแล้วเนี่ย ตัวสัมปชัญญะเนี่ยคุณโยม มันจะตามไปรู้ หรือปัญญาของสังขารเนี่ยนะ มันจะตามไปรู้ในสิ่งที่สติกำลังกำหนดรู้อยู่ และทีนี้เนี่ย เมื่อสติมันกำกำมันกำลังกำหนดรู้อยู่เนี่ย เริ่มต้นมันจะเป็นอะไรคุณโยม มันจะเกิดสมาธิที่เกิดจากการเพ่ง เรียกว่า คณิกะสมาธิ คณิกะสมาธิเป็นสมาธิแบบอ่อนที่สุดนะคุณโยมนะ ดังนั้นเนี่ยสมาธิแบบคณิกะสมาธิเนี่ยโดยปกติในชีวิตประจำวันของเราแล้วเนี่ยเรามีแทบจะทุกคนอยู่แล้ว คือมีสมาธิที่ไม่จดจ่อต่อเนื่องได้ยาวนาน คือมีสมาธิเป็นครั้งเป็นคราว อยู่กับสิ่งหนึ่งได้ แล้วก็เคลื่อนไปหาอีกสิ่งหนึ่งได้ มีจิตใจจดจ่ออยู่กับ อารมณ์ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยเรียกว่าคณิกสมาธิ พอสติมันไปตามรู้อารมณ์ไหนก็แล้วแต่เนาะ แล้วมีตัวอีกตัวหนึ่งคือปัญญาของสังขารตามไปรู้ในการตั้งใจหรือคำบริกรรมหรือการจดจ่ออยู่กับอารมณ์นั้นของเราเนี่ยหรือสติเนี่ย เมื่อทำไปอีกเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเอ้ยสมาธิที่เรียกว่าคณิกสมาธิมันจะละเอียดขึ้นเป็น อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิคุณโยม คำว่าอุปจารสมาธิถ้าเปรียบเทียบก็คือว่า เป็นสมาธิที่ละเอียดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งถ้าคุณโยมทำการ เพ่งกสิณเนี่ยมันจะมีลักษณะของสมาธิที่ชัด ชัดกว่ากรรมฐานกองอื่นคือว่าถ้าคุณโยมเนี่ยอยู่ในขั้นของคณิกสมาธิเนี่ยสมมุติว่าเราเพ่งสีแดงเนาะ ในที่นี้เนี่ยคุณโยมก็จะเห็นเพียงแค่สีแดง ที่ คุณโยมเพ่งอยู่คือ เมื่อเพ่งสีแดงแล้วหลับตาลงสีนั้นก็จะติดอยู่ในจิตหรือ มองเห็นภาพสีแดงนั้นขณะหลับตาอันนี้เรียกว่าคณิกสมาธิแต่ถ้าเพ่งไปต่อเนื่องไปยาวนานไปแล้วเนี่ยคุณโยมกรรมฐานทั้งสี่สิบกองมีลักษณะคล้ายกันภาพยกตัวอย่างให้คุณคุณโยมดูเพียงแค่ในหัวข้อของกสิณนะทีนี้พอสมาธิมันนิ่งเข้าไปอีกเนี่ยจากสีแดงเนี่ยเมื่อจิตมันละเอียดเข้าไปอีก สีแดงจะคลาย สีแดงมันจะคลายลงนะคุณโยมเนาะ จากสีแดงกลายเป็นสีส้ม สีส้มจะกลายเป็นสีเหลือง จากสีเหลืองจะกลายเป็นสีขาว เนี่ยเรียกว่าสมาธิมันละเอียดขึ้นอีกระดับหนึ่งจนสิ่งที่เราเพ่งมันกลายเป็นสีขาว เรียกว่าอุปจารสมาธิ ทีนี้เมื่อมันละเอียดไปขนาดนี้แล้วคุณโยม ความละเอียดสูงสุดของสมาธิอยู่ที่อัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิเนี่ย มันจะเริ่มเห็นแสงสีขาวประกายเพชร สีขาวประกายเพชรคุณโยมนะ แสงสีขาวประกายเพชรจะเห็นได้ในสมาธิที่มีความละเอียดขั้นสูงสุดที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิ นี่แหละความละเอียดของจิตมันจะค่อยๆแสดงแสงสีขาวประกายเพชรที่ให้เราได้ได้เห็นหรือปรากฏให้เราได้เห็นขึ้นมา ซึ่งอัปปนาสมาธิเนี่ยคุณโยมมันก็แบ่งย่อยออกเป็นแปดระดับอีกเนาะ ในขั้นของอัปปนาสมาธิเนี่ยแยกย่อยออกมาอีกคุณโยมหนึ่งเขาเรียกว่าปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งเนี่ยเหมือนที่พระอาจารย์สอนไปเมื่อหลายๆวันก่อนเนาะ เมื่อเข้าสู่อัปปนาสมาธิหรือสมาธิในขั้นสูงสุดแล้วเนี่ยคุณโยม เราจะมีอารมณ์อยู่แค่ห้าอย่างเท่านั้น ในฌานที่หนึ่งเนี่ย คือมีวิตก สองวิจาร วิจาร สามปีติ สี่สุข ห้าเอกคตา อันนี้แปลว่าจิตของเราเริ่มเข้าสู่ฌานที่หนึ่งนะคุณโยมนะ นี่คุณโยมเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจว่าตอนนี้เนี่ยจิตของเราอยู่ฌานไหนแล้ว เราปฏิบัติได้ฌานอะไรแล้ว ไม่จำเป็นเพียงแค่เป็นการลงรายละเอียดให้คุณโยมเห็นว่าเมื่อจิตเข้าสู่ฌานอย่างนี้ จิตของเราจะมีลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อคุณโยมเกิดปีติขึ้น แปลว่าจิตของเราเข้าสู่ฌานที่หนึ่งแล้ว ปิติที่เกิดขึ้นทั้งสิบสองอาการน่ะ ไม่ว่าปิติอาการใดก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจิตของเรานิ่งอยู่ในฌานที่หนึ่งเท่านั้น คือฌานที่หนึ่งขึ้นไปจิตมันจึงจะเป็นปิติ วิตกก็คือคำบริกรรม คำบริกรรมเนี่ยคุณโยม ไม่ว่าคุณโยมจะบริกรรมอะไรก็แล้วแต่ในในลักษณะอาการของฌานที่หนึ่งเนี่ยคุณโยมมีวิตกคือคำบริกรรมนะ คุณโยมจะเห็นคำบริกรรมหรือบริกรรมได้ชัดเจน ต่อเนื่อง และมีปิติเกิดขึ้นคุณโยมสามารถรับรู้ทุกๆอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกกายได้หมดไม่ว่าจะเป็นเสียงเกิดขึ้น หรือความร้อนความเย็นเกิดขึ้นรอบๆกายคุณโยมคุณโยมจะรู้สึกได้ชัดเจนแต่ถ้าจิตอยู่ในฌานที่หนึ่งเนี่ยเราจะไม่รู้สึกรำคาญเลยเราจะไม่รู้สึก อ่ารู้สึกอะไรกับอะไรต่ออะไรกับสิ่งที่เกิดภายนอกจิตเราจะจดจ่ออยู่แค่คำบริกรรมและอยู่กับคำบริกรรมได้ยาวนานเรียกว่าวิจารเนี่ยอยู่กับคำบริกรรมได้เนี่ยเรียกว่าวิจารดังนั้นเมื่อเรา เห็นอ่าเมื่อเรามีคำบริกรรมที่ชัดเจนอยู่กับคำบริกรรมได้ยาวนานปีติมันจึงเกิดขึ้นและปีติเกิดขึ้นเนี่ยอาศัยสิ่งที่เรียกว่าสุข ถ้าปราศจากสุขปีติจะไม่เกิด ปีติจะเกิดในขณะที่จิตเป็นสุขเท่านั้นถ้าจิตเป็นทุกข์อยู่ปีติก็ไม่เกิดถ้าจิตวางเฉยอยู่ปีติก็จะไม่เกิดดังนั้นปีติตัวนี้จะเกิดขึ้นในขณะที่จิตอยู่ในสุขเวทนาเท่านั้นและสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการอยู่กับคำบริกรรมได้ยาวนานมีมีสุขอยู่กับคำบริกรรมและปิติเกิดขึ้นเนี่ยมันเรียกว่าเอกคตาคือมีจิตจดจ่ออยู่แค่อารมณ์เดียว คือเพ่งอยู่กับคำบริกรรมเท่านั้นอ่ะ อันนี้เรียกว่าฌานที่หนึ่ง ต่อไปฌานที่สองเนี่ยคุณโยม พอเข้าสู่ฌานสองเนาะ ไอ้วิตกวิจารหายไปคุณโยมนะเหลือปีติ สุข และเอกคตา วิตกวิจารหายไปก็หมายความว่าอะไรคุณโยม เมื่อวิตกวิจารมันหายไปหมายความว่าคำภาวนาของเราจะหายไปไม่ว่าคุณโยมจะภาวนาพุทโธอยู่บริกรรมยุบหนอพองหนอทีติวิตาสัมมาอรหังคุณโยมจะบริกรรมอะไรก็แล้วแต่คำบริกรรมเหล่านั้นจะหายไปจิตของคุณโยมจะไม่มีคำบริกรรมอยู่เลยจะคงเหลือเพียงแค่อาการของปีติ นี่เข้าสู่ฌานสองนะถ้าคำบริกรรมของโยมหายไปไม่ต้องไปตามหาว่าคำบริกรรมหายไปไหน มันจะ หายไปก็ปล่อยให้มันหายไปสิ่งที่จะเหลืออยู่ก็คืออาการของปีติซึ่งแน่นอนว่าอาการของปีติอาศัยอะไรคุณโยมอาศัยความสุขจึงจะเกิดปีติขึ้นได้ และจิตจะอยู่กับอาการของปิตินั้นอยู่ชั่วขณะหนึ่ง อยู่ชั่วขณะหนึ่งนะ ทีนี้ พอมันละเอียดเข้าไปอีกเข้าสู่ฌานที่สามเนี่ย ปีติจะหายไป เหลือแค่ความสุข ปิติจะหายไปเนาะเหลือแค่ความสุขกับเอกคตา เหลือสุขกับเอกคตาคืออาการของปิติหายไปแล้วเพราะอะไรคุณโยมถ้าเราพอใจอยู่กับอาการของปิติเราจะกลายเป็นคนหลงสภาวะหรือหลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทันที ดังนั้นไม่ว่าปิติอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ในขณะที่เราเจริญภาวนาหรืออยู่ในสภาวะธรรมอยู่เนี่ยเรามีหน้าที่เพียงแค่รู้การเกิดของปิติเห็นการเกิดของปิติและปล่อยให้ปิติดับลงโดยที่เรายังไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรกับปิติที่อยู่นั้นเลยคือ แค่รู้ว่าปิติเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวปิติมันจะดับลงของมันเอง พอปิติดับลงแล้วเนี่ยเราจะเหลือเพียงแค่สุขกับ เอกัคคตาคุณโยมดังนั้นเมื่อเรา อยู่ในฌานที่สามเนี่ย เราจะรู้สึก สุขแล้วก็มีจิตที่สงบนิ่งมากจิตใจจะมีความ สงัดมากขึ้นนะคุณโยมลมหายใจของเราจะเริ่มเบาไป ลมหายใจจะเบาไปแทบจะไม่รู้สึกถึงลมหายใจนะในฌานที่สามเนี่ยร่างกายของเราจะรู้สึกว่ามันนิ่งจะรู้สึกว่าร่างกายมันไม่เคลื่อนไหวเลยร่างกายมันจะนิ่งมากคุณโยมอันนี้เรียกว่าฌานที่สามทีนี้ พอเราความละเอียดของจิตเข้าสู่ฌานที่สี่แล้วเนี่ย ตัวสุขหายไป ตัว ตัวสุขหายไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือเพียงแค่เอกัคคตา คำว่าเอกัคคตาคือมีแค่อารมณ์เดียวคุณโยมนะคำว่ามีอารมณ์เดียวคืออะไรการรู้อยู่อย่างเดียวนะเรียกว่ามีแค่อารมณ์เดียว รู้อยู่อย่างเดียวเรียกว่ามีแค่อารมณ์เดียวและความสุข ความสุขจะหายไปเหลืออะไรคุณโยมวางเฉย ไม่รู้สึกสุขไม่รู้สึกทุกข์กับอะไรเลยอันนี้เป็นขั้นสูงสุดของสมาธิในฝ่ายของรูปฌานถ้ายิ่งไปกว่านี้เรียกว่าอรูปฌานซึ่งก็ยังไม่จำเป็นต้องพูดถึงในส่วนของอรูปฌานอีกสี่ขั้น ซึ่งรวมจากรูปฌานสี่ขั้นและอรูปฌานอีกสี่ขั้นความละเอียดของอัปปนาสมาธิจึงรวมๆแล้วมีแปดขั้น ฉะนั้นเมื่อถึง เมื่อถึง ฌานสี่แล้วเนี่ยคุณโยม จิตจะนิ่ง ลมหายใจจะหายไปไม่มีลมหายใจคุณโยมแสงที่ปรากฏในตั้งแต่ฌานที่หนึ่งฌานสองฌานสามพอมาฌานที่สี่แสงที่ปรากฏนั้นจะเด่นชัดและแจ่มใสขึ้นมาเป็นแสงสีขาวประกายเพชร เห็นชัดจนสามารถที่จะจำแสงเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนอันนี้คือลักษณะของฌานคุณโยม และอีกประการหนึ่งที่เรามักจะเจอคนปฏิบัติธรรมเนี่ยมักจะเจอกันบ่อยๆก็คือว่า เมื่อจิตของเราดำเนินขั้นมาถึงอัปปนาสมาธิคือสมาธิที่ค่อนข้างจะละเอียดแล้วเนี่ยแล้วจิตเริ่มเป็นฌานที่หนึ่งนะคุณโยมเนาะในขณะนี้เนี่ย กำลังของสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากคุณโยม เพราะเมื่อจิตเข้าสู่ฌานที่หนึ่งแปลว่า จิตมันเข้าสู่สมาธิที่ค่อนข้างจะละเอียดขึ้นจากความเป็นปกติที่เราเคยสัมผัสทีนี้ เราจะเกิดอาการอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอาการสับประงก เหมือนอาการคน เหมือนคน ง่วงเหมือนคนจะหลับคุณโยมซึ่งอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากสำหรับคนปฏิบัติธรรมนะคุณโยมนะโดยถ้าโดยให้เห็นภาพแล้วก็คือว่าคุณโยม เมื่อจิตเราเข้าสู่ฌานที่หนึ่งเนี่ยกำลังของจิตเป็นสิ่งสำคัญมากกำลังของจิตได้จากอะไรคุณโยมกำลังของจิตได้จากการ สร้างสติ จากการให้ทานจากการรักษาศีลหรือจากการฟังธรรมสิ่งเหล่านั้นจะเป็นกำลังของจิตทั้งสิ้นถ้ากำลังของจิตมากพอสภาวะสมาธิจะมีลักษณะเป็นเส้นตรง อย่างนี้ พอมันพอลักษณะของสมาธิเป็นเส้นตรงอย่างนี้แล้วไม่มีจุดที่มันเป็นจุดดิ่งลงไปสู่ข้างล่างเนี่ยคุณโยมแปลว่ากำลังของจิตของเรามันมีมากพอที่จะสามารถรักษาสภาวะสมาธิได้ต่อเนื่องและก็ยาวนานแต่ทีนี้ ถ้ากำลังของจิตเราไม่มากพอที่จะ รักษาสภาวะสมาธิเหล่านั้นได้เนาะคุณโยมเนาะ คือเราเข้าถึงสมาธิแบบละเอียดแล้วแต่กำลังจิตของเราไม่มากพอที่จะรักษา สมาธินั้นให้ต่อเนื่องยาวนานอยู่ๆจิตของเราจะรู้สึกตกวูบขึ้นมา แล้วก็กลับขึ้นมาสู่สภาวะสมาธิอันเดิม พออยู่ๆไปจิตของเราจะตกวูบลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ วูบลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่วูบลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ บางคนเนี่ยทั้งบัลลังก์เนี่ยอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียว บางคนทั้งบัลลังก์อาจจะเป็นสิบสิบครั้ง บางคนอาจจะเป็นร้อยร้อยครั้งซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกังวลคุณโยมนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า กลับไปเติมกำลังสติให้มันละเอียด การเติมกำลังของสติให้ละเอียดด้วยวิธีการอะไรคุณโยมการเติมกำลังของสติให้มันละเอียดก็คือว่าการกำหนดรู้ทุกๆอิริยาบถในชีวิตประจำวันนั่นแหละคือการเติมกำลังของสติแล้วเมื่อกำลังของสติมันมากขึ้นมันไปมันจะทำให้จิตของเรามีกำลังมากพอที่จะ รักษาเส้นตรงของสมาธิไว้ได้นะคุณโยม คำว่ารักษาเส้นตรงของสมาธิไว้ได้ก็คือเมื่อเราเข้าสู่ฌานที่หนึ่งจิตของเราจะ ไหลไปเป็นปกติอยู่ในสมาธิได้ต่อเนื่องยาวนานจิตของเราจะไม่ตกสู่ภวังค์นั่นเอง นี้ เป็นเบื้องต้นของการปฏิบัติสมถะซึ่งการปฏิบัติสมถะเนี่ยคุณโยมมันจะทำให้ได้อภิญญา ผลพลอยได้ของมันนะคุณโยมนะซึ่ง ไม่ว่าคุณโยมจะอยากได้หรือไม่อยากได้ก็แล้วแต่ ถ้าคุณโยมเข้าถึงสมาธิแบบละเอียดยังไงยังไงสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นแต่ว่า คำว่าอภิญญาหกเนี่ยหรือฌานเนี่ยเป็นของมีได้ก็เสื่อมได้ดังนั้นถ้าเราไม่สามารถรักษาสภาวะจิตได้เดี๋ยวมันก็หายไปของมันเองซึ่งอภิญญาหกเนี่ยมีอะไรบ้างคุณโยมหนึ่งแสดงฤทธิ์ได้ มีฤทธิ์นั่นเอง สอง มีหูทิพย์สามมีตาทิพย์ อันนี้ถ้าเรา ปฏิบัติ สมาธิมาจนถึงความละเอียดสูงสุดนะคุณโยมนะจะได้สิ่งเหล่านี้อันที่ สี่ก็คือมีเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณหมายความว่าอะไรคุณโยม การรู้วาระจิตนั่นเอง การรู้วาระจิตเรียกว่า เจโตปริยญาณ รู้วาระจิตของตัวเอง รู้วาระจิตของคนอื่น เรียกว่าเจโตปริยญาณ อันที่ห้าก็คือระลึกชาติได้ อันนี้ อภิญญาที่จะเกิดใน การปฏิบัติสมถะของเรา ซึ่งเรายังไม่ก้าวจิตของเราเข้าไปสู่วิปัสสนาหรือการทำปัญญารู้แจ้งให้มันเกิดนะคุณโยม เราจะได้อภิญญาเพียงแค่ห้าอย่าง ส่วนอันที่หกเรียกว่า อาสวัคอาสวัคยญาณเนี่ยคุณโยม ญาณตัวเนี้ยเรียกว่าการทำให้เชื้อแห่งกรรมในจิตหมดลงเนี่ย จะยังไม่ได้ตัวนี้เนื่องจากเรากำลังอยู่ในฝ่ายที่เป็นสมถะ อันนี้อภิญญาหกจะได้จากการปฏิบัติสมถะเหล่านี้ ซึ่ง คาดว่าคุณโยมก็ น่าจะพอเข้าใจในส่วนของฝ่ายสมถกรรมฐานนี้เนาะคุณโยมเนาะ